4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับค่าย ISUZU มาให้รับชมกันแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น 1.9 ตัว M นะครับปี 2019 จดทะเบียน 20 นะเป็น 19 ปลายปี และได้เป็นตัวท็อปสุดนะครับที่ประหยัดจากป้ายแดงไปแล้วกว่า 50% เลยคันนี้ใครหาอยู่เนี่ยไม่ควรพลาดครับเป็นรถมือเดียวได้เกียร์ออโต้สีขาวเดิมโรงงานแบบนี้สนใจรายละเอียดนะครับเพิ่มเติมดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือ2ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาเจอผมอีกแล้วนะครับในช่องท็อปรถกระบะมือ2ครับเจอกันอีกแล้วนะครับที่บริษัททออโต้นะครับอยู่ซอยสุวินทวงศ์ 1/1 มีนบุรีกรุงเทพครับวันนี้นะครับผมพาพี่ๆมารับชมนะค่าย ISUZU กันบ้างสำหรับใครที่เป็นสาวกกระบะนะครับได้เป็นโฉมนี้แล้วเป็นตัวท็อปสุดพี่จัดคันนี้ได้เลยนะครับบอกเลยว่าราคาคันนี้ดีมากๆนะครับคันนี้เป็นเจ้า ISUZU D-Max 1.9 ตัว M นะครับคันนี้ได้เป็นตัวรุ่นท็อปสุดขับ 2 ปี 2019 เป็น 19 ปลายปีจดทะเบียนปี 20 นะครับและที่สำคัญคันนี้นะครับเป็นรถนะครับนะมือเดียวป้ายแดงสภาพกริบมากนะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเลขไมล์อยู่ประมาณ 150,000 กว่าโลนะครับตัวนี้ กับราคาค่าตัวเพียงแค่ 599,000 บาทนะครับคันนี้ฟรีดาวน์นะครับจะตกผ่อนเดือนละประมาณ 10,000 บาทเท่านั้นนะครับป้ายแดงเนี่ยอยู่ประมาณ 1,100,000 กว่าบาทเลยนะต้องบอกเลยว่าป้ายแดงเนี่ยราคาตึงมากนะครับแต่ต้องบอกเลยตอนนี้เวลาเป็นมือ2แล้วผ่อนแค่ 10,000 บาทนะฟรีดาวน์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาชมบอดี้ตัวรถกันในคลิปนี้ว่ารถสวยแค่ไหนแล้วก็ในส่วนของตัวออปชันนะครับว่ามีเยอะแค่ไหนนะครับของเรานะครับมีรับประกันโครงสร้างบอดี้ให้ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับว่ารถเราเนี่ยไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้นะครับและที่สำคัญนะครับมีบริการตรวจโครงสร้างรถให้ฟรี 215 จุดจากบริษัทกลางเรามีใบเซอร์ออกการันตีให้ด้วยนะครับใครที่อยากเป็นเจ้าของเนี่ยบอกเลยว่ารีบยกโทรศัพท์โทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยอยากจัดไฟแนนซ์เนี่ยของเรานะครับมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศไทยด้วยครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวออปชันกันนะไฟหน้าเนี่ยเขาเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED เรียบร้อยนะสำหรับโฉมนี้กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมและที่สำคัญตัว M ครับตัวท็อปสุดแบบนี้ก็จะได้มาเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ถึง 4 ตำแหน่งเลยนะครับเดี๋ยวเราเก็บงานอีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบนะครับตัวนี้ทำการล้างสปาขัดเคลือบสีมาแล้วรอบนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนส่งมอบเนี่ยจะมีการเก็บงานปรับสภาพให้อีกหนึ่งรอบอยู่แล้วนะครับในส่วนของตัวล้อนี่นะครับล้อนะครับก็จะได้เป็น two-tone ปัดเงาด้วยขนาด 18 นิ้วนะตัวยางเนี่ยเป็นยาง Bridgestone ติดรถมาเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่ 4 เส้นก่อนส่งมอบครับนะในส่วนของตัวช่วงล่างนะครับเดี๋ยวเราสปาเก็บงานให้อยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเดิมๆก็สวยอยู่แล้วนะพี่ๆบันไดด้านข้างมีตัวนี้เป็นตัวยกสูง Highlander นะครับในส่วนของตัวกระจกข้างก็เป็นปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวแบบ LED ให้ในตัวเรียบร้อยมือเปิดเป็นสีโครเมียมมาพร้อม Smart Entry กุญแจ keyless ครับ และที่สำคัญในส่วนตัว M ตัวท็อปสุดเขาจะมี Blind Spot Sensor ที่กระจกมองข้างนะครับสำหรับแจ้งเตือนมุมอับนะครับในส่วนของตัวฟิล์มก็ติดมาแล้วรอบคันมีคิ้วกันสาดนะครับกระจกแท้เดิมทุกบานเอามาดูในส่วนของตัวภายในกันครับสำหรับภายในเนี่ยนะครับตัวเบาะเนี่ยได้มาเป็นเบาะหนังเดิมแท้จากโรงงานนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคนขับด้วยท่านผู้ชมนะบอกเลยว่าสวยกริบนะตัวเบาะสภาพดีแล้วพาดูในส่วนของตัวด้านในครับนี่พานั่งด้านในกันเลขไมล์เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดประตูก่อนนะครับตัวนี้นะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ประมาณ 153,000 โลนะครับตัวนี้ก็ถือว่าพี่เอาไปใช้งานได้อีกยาวๆนะครับเพราะราคาเนี่ยลงจากป้ายแดงไปแล้วเยอะมากพี่เกิน 50% เลยนะประมาณ 50% ได้นะในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ multifunction แล้วก็มี cruise control เรียบร้อยครับนะและตัวหน้าจอตัวนี้สำหรับตัว M เนี่ยหน้าจอเขาเต็มจอแบบนี้เลยจอใหญ่เต็มขนาดนะเชื่อมต่อ Android Auto ได้วิทยุนะฮะ Navigator พวกนี้มีครบนะสามารถดูแผนที่ได้หมดเลยนะมาพร้อมกล้องมองหลังนะตัวนี้เส้นกะระยะเซ็นเซอร์ด้านท้ายมีให้ครบนะตัวนี้เดี๋ยวเราดูแลแก้ไขให้ตรงนี้นะครับกล้องเลนส์กล้องมันอาจจะแบบหมุนนะครับไปโดนในส่วนของตัวขอบๆตรงนี้เดี๋ยวเราดูแลแก้ไข ก่อนส่งมอบให้นะครับไม่ต้องห่วงเราไม่ได้ขายตามสภาพครับนะในส่วนตัวแอร์เนี่ยได้มาเป็น Dual Zone นะตัวนี้แยกอิสระซ้ายขวาอุณหภูมิเป็นแบบดิจิตอลแบบนี้และที่สำคัญตัวนี้สามารถปรับเป็นออโต้ได้นะครับตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่าออปชั่นมาครบจัดเต็มได้เป็นเกียร์ออโต้สวยๆแบบนี้กุญแจเป็น smart keyless แบบนี้นะครับสามารถสตาร์ทรถผ่านตัวรีโมทได้ นะครับด้านนี้ช่องเก็บของสัมภาระทุกอย่างอยู่ครบ นะฮะ ของเนี่ยเอกสารอยู่ครบทุกอย่างนะครับโครงสร้างเดิมๆพวกนี้นะครับด้านนี้ก็จะมีในส่วนตัวที่เก็บของให้อีกด้านหน้านะไฟพามาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับติดฟิล์มลามิน่ามาแล้วรอบคันนะตัวนี้เป็นตัวฟิล์มลามิน่านะครับ ตัวเบาะเนี่ยก็สภาพยังดีนะครับไม่มีรอยเปิดรอยเปื้อนนะครับหรือรอยฉีกขาดหลังคาเป็นสีเบจนะฮะไฟส่องสว่างติดครบหมดนะครับหลังคาโอ้โห body เดิมทุกอย่างนะครับสวยจริงๆนะครับใครหาอยู่เนี่ยไม่ควรพลาดนะครับด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวปรับนะครับระดับไฟด้านหน้าได้ด้วยนะครับสวิตช์ off run traction control เนี่ยมีครบนะแล้วก็ด้านนี้เป็นกระจกนะไฟฟ้าทั้งหมดออโต้บานคนขับครับแล้วดูในส่วนของตัวโครงสร้างกันครับ โครงสร้างครับท่านผู้ชมดูครับแก้มซ้ายแก้มขวาน็อตไม่มีขยับไม่มีรอยแกะรอยถอดใดๆนะแล้วก็สปอตเม็ดอาร์คโครงสร้างทุกอย่างสวยเดิมนะน้องๆป้ายแดงเลยโครงสร้างเนี่ยพวกนี้โอ้โหบอกเลยว่ารถที่เราคัดเข้ามาเนี่ยจัดมาให้พี่ๆแล้วนะครับคัดมาให้พี่ๆแล้วนะครับในส่วนของตัวหัวน็อตเสาบีเห็นไหมท่านผู้ชมไม่มีรอยแกะรอยขยับขันไขใดๆเสาบีเดิมๆแบบนี้นะผมมีทั้งเกียร์ออโต้ทั้งเกียร์ธรรมดาแต่ ไอเกียร์ธรรมดาเนี่ยจะเป็นตัว Z นะครับ 1.9 Z เหมือนกันสีดำนะครับและที่สำคัญพี่ดูครับด้านหลังเนี่ยเบาะนะครับเป็นหนังทั้งคันนะครับเป็น3หมอนมีที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่งนะครับมีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะสำหรับตัว M เนี่ยเขามีแอร์ตอนหลังให้ครบแล้วครับตัวแอร์เนี่ยก็ใช้งานได้ตามปกติมีช่องเสียบ USB ให้อีก1ตำแหน่งมีลำโพงด้านบนหลังคาให้อีกนะครับแล้วดูโครงสร้างครับ นะผมจะพยายามนะครับรีวิวให้ดูแบบละเอียดเหมือนพี่ๆมาดูรถจริงได้เลยนะตรงไหนที่เราต้องแก้ไขเดี๋ยวเราแก้ไขให้อยู่แล้วครับพี่ๆนะครับด้านหลังนะครับลูกกระบงลูกกระบะจะเห็นสปอนเป็นอาร์คเดิมชัดเจนแบบนี้นะครับด้านล่างช่วงล่างมาดูกันครับช่วงลงช่วงล่างเนี่ยโอ้โหสภาพสวยสภาพเดิมมากคันนี้นะครับเดี๋ยวยางเนี่ยก่อนส่งมอบจะมีการเปลี่ยนให้ใหม่อยู่แล้วนะครับทั้ง4เส้นนะครับแล้วก็ด้านท้ายนี่จะมีโลโก้ตัว M นะฮะตัว M มาให้นี่เห็นไหมท่านผู้ชมกล้องเนี่ยมันน่าจะขยับนะเห็นไหมท่านผู้ชมกล้องมันน่าจะขยื่นนะเมื่อกี้เลยส่องกล้องมองหลังเนี่ยมันจะติดขอบตรงนี้นิดนึงนะเดี๋ยวแก้ไขให้ครับนะแล้วดูช่วงล่างกันครับโอ้โหช่วงล่างนี่ยางติดรถนี่น่าจะเป็นยางเดิมเหมือนกันนะดูแลให้นะครับตัวนี้แล้วก็ล้างสปาใหม่นะครับมาดูแม็กไลเนอร์กันนะสำหรับในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์ครับ แม็กไลเนอร์เนี่ยเป็นแม็กไลเนอร์เดิมจาก ISUZU เลยนะเจ้าของเก่าเนี่ย ดูแลดีมากนะไม่ได้บรรทุกหนักนะครับโครงสร้างก็เดิมๆแบบนี้นะ sealer ซีลกาวพวกนี้เดิมๆนะครับลูกกระบะด้านท้ายจะเห็นครับไม่ได้มีการโป๊ไม่ได้มีการทำมาลูกกระบะท้ายเดิมๆแบบนี้นะใครหาชมนี้อยู่นะครับรีบตัดสินใจพี่นะครับราคานี้ 599,000 บอกเลยว่าราคานี้คุ้มแน่นอนนะครับที่อื่นเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามี6กว่านะครับแล้วราคาเนี่ยคันนี้ดีมากๆ599ผมจะเลยอยากมารีวิวแนะนำให้พี่ๆรับชมนะใครที่เป็นสาวก ISUZU เนี่ยนะครับบอกเลยว่าไม่ควรพลาดอ้าวไล่ไปดูนะครับแต่ละจุดโครงสร้างกัน โครงสร้างนะครับสปอตเม็ดอาร์คจะเห็นชัดเจนแบบนี้ท่านผู้ชมสปอตเม็ดอาร์คเดิมนะทุกอย่างเนี่ยเดิมๆไล่แกะให้ดูแบบนี้เลยแบบละเอียดนะครับเหมือนพี่ๆมาดูรถจริงได้เลยนะด้านบนก็คือเนี่ยจะเห็นสปอตเม็ดอาร์คชัดเจนนะในกล้องเนี่ยอาจจะดูยากนิดนึงนะครับพี่ๆแต่ถ้ามาดูรถจริงเนี่ยสวยแน่นอนนะครับกล้าการันตีนะครับตัวนี้นะใครหาอยู่นะครับสีขาวเดิมโรงงานแบบนี้นะครับแล้วก็มาดูในส่วนของตัวเสา B นะครับเสา B ก็เดิมๆไหมเห็นไหมท่านผู้ชมนะครับโลโก้น็อตเนี่ยไม่มีรอยขันทุกอย่างก็คือโครงสร้างเดิมหมดติ๊กเกอร์แอร์แบ็กครบนะสปอตเม็ดอาร์คมาดูกัน ไล่ไปเลยครับโครงสร้างไล่ดูแบบละเอียดเหมือนพี่ๆมาดูรถจริงได้เลยโครงสร้างเดิมเป๊ะนะครับตัวนี้นะใครหาอยู่เนี่ยรีบตัดสินใจนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆไม่มีขยับไม่มีถอดนะครับแผงประตูเดิมสวยนะครับคันนี้นะราคาดี599นะครับจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะครับรีบตัดสินใจนะครับใครหาอยู่นะครับเดี๋ยวผมพาพี่ๆรับชมมาดูในส่วนของตัวด้านหน้าห้องเครื่องแล้วก็สภาพเครื่องยนต์กันว่าสวยแค่ไหนเดี๋ยวผมพาพี่ๆรับชมกัน มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันนะตัวนี้เครื่องยนต์ DDI Blue Power ขนาด 1,900 cc คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ150 แรงม้านะครับแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยสภาพดีมากนี่ผมสตาร์ทรถให้พี่ๆรับชมอยู่นะเครื่องยนต์นะครับยังใช้งานอีกยาวๆแอร์เย็นทุกอย่างเพลงเพราะนะตัวนี้สภาพเดิมๆนะแล้วก็แบตเนี่ยน่าจะปี 66 เดี๋ยวดูแลให้นะตอนนี้ปี 68 แล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนตรวจเช็คให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็คันหน้าพวกนี้ นะครับหมุดเดิมทุกอย่างนะครับจะเห็นโลโก้ ISUZU ชัดเจนนะเพจเดิมหมดนะตัวนี้คานหน้าสปอตเม็ดอาร์คไม่มีแกะไม่มีถอดนะในส่วนของตัวหม้อน้ำเดิมนะครับรอยแต้มมาร์ค QC เดิมจากโรงงานอยู่ครบนะครับ ไล่ไปเลย แต่ละจุดเนี่ยรูกลมทุกอย่างนะครับซับด้านในเห็นไหมท่านผู้ชมซับในเดิมๆพวกนี้นะครับผมจะพยายามนะครับให้พี่ๆดูเหมือนพี่ๆมาดูรถจริงได้เลยนะครับเผื่อใครเนี่ยดูคลิปนี้จบนะครับได้ตัดสินใจได้เลยนะครับซับในทุกอย่างโครงสร้างเนี่ยเป๊ะมากนะครับเครื่องยนต์สวยแห้งๆไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มครับเอามาดูในส่วนของตัวหัวน็อตฝากระโปรงนะครับก็ไม่มีรอยขันรอยแกะรอยขยับรูกลมทุกอย่างนะครับฉนวนกันความร้อนเนี่ยไม่มีกรอบร่อนหรือตกท้องช้างครับแล้วก็ด้านบนสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะตัวนี้รูกลมนะฝั่งนี้ด้านในเห็นไหมท่านผู้ชมน็อตเนี่ยไม่มีรอยแกะรอยขยับนะสปอตเม็ดอาร์คเดิมชัดเจนนะแล้วก็ในดูในส่วนของตัวฝากระโปรงก็ไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับสวยเดิมจริงคันนี้นะครับมาดูด้านบนนะครับกรพวกนี้สีเดิมนะไม่ได้ทำสีแบบนี้นะฝากระโปรงไม่เคยทำสีเลยนะหัวน็อตสวยซีลกาวเดิมๆแบบนี้ใครสนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะครับรีบติดต่อเข้ามานะครับกับเจ้า ISUZU D-Max นะครับ 1.9 ตัว M ปี 2019 ปลายปีจดทะเบียนปี 20 เลขไมล์ 150,000 โลกับราคาแค่ 599,000 เท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ได้และที่สำคัญจัดยอดได้เต็มนะครับถ้าใครอยากเป็นเจ้าของเนี่ยรีบยกโทรศัพท์โทรหาผมได้นะครับวันนี้พาพี่ๆมารับชมกันนะครับติดต่อหาผมนะครับที่เบอร์ด้านล่างนี้ที่ผมทิ้งไว้ให้ได้เลยหรือเป็น ID Line ทักเข้ามาขอดูรูปเพิ่มเติมหรือรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์อยากสอบถามตรงไหนเพิ่มเติมนะครับทักเข้ามาได้เลยนะวันนี้พามารับชมแบบละเอียดกันนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ